ไอ้ส่วนเรื่องอะไร
ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ ผมจะมาไลฟ์สดงานที่ กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ เป็นงานบิ้วอินตกแต่งภายในนะครับ คือตอนนี้ก็ ที่หมู่บ้านภูมิลมรังสิตนะ ตอนนี้อันนี้อันนี้นี่ช่างไฟแล้วนะครับ ที่รูปหล่อๆเนี่ยครับแต่เป็นทั้งไฟทั้งสีได้หมดทุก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 คนเลยครับ แล้วนี่เป็น ช่างพ่นสีแล้วครับ รูปหล่อๆเนี่ยครับนี่มีมีหล่อที่สุดในนี้
อันนี้สายหลอก ตอนนี้ไม่มีอารมณ์
ไม่หรอก เออนะครับนี่ข้างบนนี้ก็คือเป็นฝ้าฝ้าหลุมนะครับตรงนี้ แล้วก็
ไม่ได้กินทินเนอร์ไม่ดีขึ้นเลย
แล้วก็
มันเลยที่เหนือบ่แห้ง
คนคนผอมๆเนี่ยคือเจ๊เจ๊เรานะครับ คนผอมๆเนี่ยครับเป็นเจ๊ของเราครับ เออแล้วนี่นี่คือ อ่าอันนี้คือ เคาน์เตอร์ครับเคาน์เตอร์ที่ก็ยังไม่ค่อยจะเสร็จดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เออ ก็ อันนี้ก็คือฝ้าหลุมนะครับ ตกแต่งก็ใส่สแตนเลสไปแล้ว
จอย จะเท้าแรง
อันนี้นายช่างใหญ่ครับ ตอนนี้เรียก
แสนเจ็ดแสน
เรียกเรียกช่างใหญ่ เรียกช่างใหญ่ไป ทำซอยไม้ นะครับอ่านี่นี่นะครับตอนนี้สแตนเลสนี่นะครับ
มาตรงๆเลย
นี่ก็เป็นเคาน์เตอร์บาร์น้ำเคาน์เตอร์บาร์ตัวนี้เป็นสแตนเลสล้วนเลย นะครับ สวยงาม แล้วก็ในส่วนของโซนข้างนอกนะครับ ในส่วนของโซนข้างนอกตรงนี้ก็ ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับสระว่ายน้ำเนี่ยครับสระว่ายน้ำนะครับ ยังยังจะเพิ่งจะเริ่มก่อสร้างกันยังไม่เสร็จ นายช่างกำลังซอยไม้อยู่ครับนายช่างใหญ่เราครับ นี่เป็นชั้นหนึ่ง ส่วนข้างในนี้ก็เอ่อ ข้างในนี้ก็จะเป็น จะเป็นชุดครัวนะข้างในจะเป็นชุดครัว ครับตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้ช่างสีน้ำพลาสติกเรากำลัง เอ่อทำการกิ้งสีอยู่ข้างบนนะครับ เอ่ออันนี้อันนี้ในส่วนของช่างไฟของเราก็ตอนนี้หันหันเจอวิทย์มาทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ อ่า อันนี้เป็นเจ๊ครับเจ๊เจ๊เจ๊นะซ้อใหญ่ซ้อใหญ่นะหุ่นหุ่นเพียวๆนี่คือซ้อใหญ่ครับเนี่ยเพียวๆซ้อใหญ่ซ้อใหญ่ แล้ว เราก็ จะเดินขึ้นมา บันไดชั้นสองนะครับว่า โอ้ย เอ่อ เอ่อบันไดชั้นสองของเราวันนี้ก็เอ่อช่างก็กำลังขัด ขัดงานกันใหญ่นะครับวันนี้นะครับ เนี่ยขัดขัดผนังนะครับยังไม่ได้ใส่สแตนเลสนะ ส่วนข้างบนนี้ก็ โอ้โหห้องนี้ทำไมคนเยอะจังเลย อ่านะครับข้างบนนี้ก็คนละมุมนะคนละมุมคนละมุม ช่างก็กำลังขัดอยู่เหมือนกันครับทำสีช่างสีกำลังขัดกัน นะ นี่นี่ครับ แล้วข้างบนนี้ก็เป็นผ้าหนุนตกแต่ง นะครับตรงนี้เป็น living living สอง เฮ้ย living สาม living สาม นี่ครับ ให้ชมข้างล่างอีกรอบหนึ่ง ช้าๆครับ ตอนนี้มาเข้าไปประมาณหกสิบหกสิบแล้วครับหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ เหลือก็เหลือสีจริงแล้วก็งานกระจกครับที่ยังไม่ได้เข้ามา
ให้ดูอาจารย์เนี่ย